สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่channel กรอบเขตโทษนะครับ กลับมาพบกับโดโมเช่นเคย ในข่าวเช้ากรอบเขตโทษ ประจำวันที่ 23 ธันวาคม 2020 นะครับ สวัสดีทุกคนที่เข้ามานะ ฝากกันคนละ 1 ไลค์ 1 แชร์ แล้วก็กดติดตามนะครับ เพื่อไม่พลาดในการอัปเดตข่าวสารกับข่าวเช้ากรอบเขตโทษนะครับ คลิปนี้ก็มีหลากหลายนะ ผมว่าจากที่เห็นเนี่ยนะฮะข่าวเยอะมากนะครับ แล้วก็มีเยอะแยะด้วยนะ มีทั้งข่าวไอ้สัมภาษณ์หลังเกม มีก่อนเกม มีข่าว มีผลบอลนะข่าวย้ายตัวนะครับ หลายอย่างมากเลยวันนี้ เดี๋ยวเราว่ากันว่ามีอะไรกันบ้างนะครับ โดยเริ่มจากเมื่อคืนนี้นะฮะ เมื่อคืนที่ผ่านมาครับ เป็นรอบก่อนรองชนะเลิศนะฮะ 8 ทีมสุดท้ายนะครับ ศึกคาราบาวครับนะครับ ก็เป็นเกมที่ทางด้านของอาร์เซนอลนะครับ เปิดบ้านเจอกับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ สุดท้ายก็เป็นไปตามหน้าเสือครับนะ เพราะว่าเอาจริงเนี่ย พอเป็นคาราบาวครับมันก็ต้อง rotation น่ะ แล้วมันก็ rotation ทั้งคู่นะ ซิตี้สำรองมันก็ดีกว่าอาร์เซนอลนะ ก็โดนถล่มไป 4-1 คาบ้านนะครับ ซิตี้เนี่ยนำก่อนจากเชซุสนาทีที่ 3 ครับ แต่ว่าครึ่งแรกเนี่ยจบลงที่ 1-1 ครับ อาร์เซนอลเนี่ยตีเสมอได้จากลากาเซตนาที 31 แต่ว่าครึ่งหลังเนี่ยกลับมากลายว่าซิตี้ยำใหญ่ครับ จากริยาดมาเลส ฟิลโฟเดน แล้วก็อเมริกลาป็อกสุดท้ายจบเกมเป็นเกมที่แมนซิตี้ครับ บุกไปเอาชนะอาร์เซนอลได้ 4-1 นะครับ ซึ่งหลังเกมทางด้านของริยาดมาเลสครับ ทางด้านนักเตะของทีมแมนซิตี้เนี่ยให้สัมภาษณ์บอกว่า มันเป็นฟอร์มการเล่นที่ดีมาก เราเริ่มต้นได้ดีก่อนที่จะโดนตีเสมอ เราโชคดีกับจังหวะฟรีคิก จากนั้นประตูที่ 3 ก็ตามมา มันเป็นอะไรที่ง่ายขึ้นเลยสำหรับเรา เราไม่สามารถจะครองเกมหมดจดได้ทุกนัด พวกเขาก็สามารถยิงประตูได้ทุกนาทีเช่นเดียวกันในครึ่งหลัง แต่การยิงประตูที่ 2 ที่ 3 มันทำให้พวกเราเนี่ยนะครับเล่นง่ายขึ้น ตามนี้นะ หลังเกมของฝั่งซิตี้นะครับ แต่แม้ว่าจะแพ้คาบ้านถึง 4-1 ครับ อาร์เซนอลยังพอที่จะมีเรื่องดีอยู่บ้างนะ กับข่าวต่อมาบทสัมภาษณ์นะครับ จากแฟรงค์แลมพาร์ดนะครับที่ให้สัมภาษณ์ถึงเรื่องราวของเบนชิเวลนะครับที่ยืนยันค่อนข้างจะชัดเจนแล้วว่าน่าจะไม่ได้ลงนะครับในการเจอกับอาร์เซนอลนะเพราะว่าเจ็บไปในเกมล่าสุดนะ แลมพาร์ดนะครับบอกว่าความแตกต่างมีเล็กน้อยเรื่องของคุณสมบัติความสามารถที่เปลี่ยนแปลงไปในระดับหนึ่งแต่ผมไม่ได้คาดหวังมากเกินไปเนื่องจากว่าพวกเขาเป็นผู้เล่นที่มีความสำเร็จเหมือนกัน กัปตันแอสปิโกเอต้าทำหน้าที่ยอดเยี่ยมกับเกมเจอเวสต์แฮมเอเมอร์สันก็ทำได้ดีในเกมที่เวลาที่เราซ้อมเราทำงานร่วมกันเป็นทีมเรารู้ว่าตอนนี้เนี่ยต้องเคลื่อนที่อย่างไรเราเตรียมตัวพร้อมให้กับอาร์เซนอลและต่อไปกับแผนเกมรุกของเรานะครับกันนะเดี๋ยวก็ดูว่าสุดท้ายเนี่ยสุดสัปดาห์นี้ครับเกมระหว่างทางด้านของอาร์เซนอลและเชลซีเนี่ยจะเป็นยังไงต่อไปนะครับแต่แน่นอนจากทรงก็ชิเวลมาไม่ทันนะก็ถือว่าเบาไปเปลาะนึงสำหรับอาร์เซนอลนะครับโอเค ต่อมาไปที่ข่าวคราวของฝั่งลิเวอร์พูลบ้างนะครับก็ยังคงมีข่าววนเวียนกับโมฮัมเหม็ดซาร่ายังไงดีนะครับ เพราะเอาจริงแล้วเนี่ยเริ่มมันเอาจริงมันมีทั้ง รุ่นพี่ทีมชาติใช่ไหมมาบอกว่า ไม่มีความสุขตรงนั้นตรงนี้หรือว่าเนี่ยมีให้ซาร่าให้สัมภาษณ์กับอาร์สว่าเอ้ยไม่ปิดโอกาสนะอาจจะย้ายไปก็ได้เนี่ยมาดริดบาร์ซ่าอะไรเงี้ยนะฮะ แต่ว่าทางรายงานจากโกครับเปิดเผยว่าลิเวอร์พูลนะครับ พร้อมนะครับและก็ยินดีอย่างมากครับที่จะมีการต่อสัญญาใหม่ครับให้กับซาร่านะครับเพื่อให้นักเตะอยู่กับทีมต่อไปครับแต่ว่าถึงแม้ว่าจะมีข่าวออกมาว่า ต้องการจะต่อสัญญาก็ตามครับแต่ว่า The Mirror ครับบอกว่าฝั่งของลิเวอร์พูลเนี่ยก็แอบมีเหล่นะครับ ทางด้านของแจ็คกรีลิชเหมือนกันซึ่งไม่รู้ว่าจะมาแทนซาร่าหรือเปล่านะครับแต่ก็บอกว่ามีเหล่ไว้นะฮะ ซึ่งจากราคาเนี่ยตอนนี้ก็ยังด้วยฟอร์มที่ยังดีต่อเนื่องเนาะก็มันแม้ว่าฟอร์มทีมมันจะขึ้นขึ้นลงลงนะแอสตันวิลล่าก็ตามเนี่ยแต่ว่าฟอร์มเจ้าตัวเนี่ยมันดีต่อเนื่องเพราะฉะนั้นราคามันก็ไม่ลงนะประมาณสัก80ล้านปอนด์อะไรเงี้ยนะครับคือถ้าจะซื้อผมว่าลิเวอร์พูลก็คงต้องขายก่อนอะไรเงี้ยแต่ผมเชื่อว่ายังไม่น่าจะยังไม่ขายฤดูกาลนี้สำหรับซาร่านะ เพราะว่าการขายกลางฤดูกาลมันไม่น่าจะมาเกิดขึ้นตอนนี้และไม่น่าจะมีทีมไหนพร้อมจ่ายด้วยนะตอนนี้นะครับโอเคอ่ะต่อมาเนี่ยเราข้ามไปที่ฝั่งของเกาโชเซเรียอาครับเมื่อคืนก็ต้องบอกว่า ยูเวนตุสแพ้2หนในคืนเดียวนะเอ๊ะบางคนฟังเอ๊ะอะไรวะนะเมื่อคืนก็ต้องบอกว่า เริ่มจากแพ้หนแรกนะครับเป็นการแพ้คดีนะฮะก็ก่อนหน้าจำได้กันไหมครับตอนนู้นเนี่ยที่มีการ นาโปลีกับยูเวนตุสนะครับเรียกว่า มีการเจอกันแล้วก็เรียกว่าโดนเลื่อนอะไรเงี้ยแล้วก็สุดท้ายเป็นฝั่งของนาโปลีโดนปรับแพ้ 3-0 ตัด1แต้มนะหลังจากที่ไม่เดินทางไปแข่งที่ยูเวนตุสนะครับเมื่อช่วงต้นเดือนตุลาคมที่ผ่านมาและสุดท้ายก็กลายเป็นเรื่องเป็นราวนะครับสุดท้ายเนี่ยฝั่งนาโปลีไปอุทธรณ์แล้วก็ชนะได้ครับ ทำให้ตอนนี้เนี่ยทางด้านของ ยูเวนตุสนะครับก็จะถูกหักคะแนนจากเดิมนะเพราะว่าตอนเดิมเนี่ย มันกำหนดให้ว่ายูเว่ชนะ 3-0 นะครับ แล้วก็ตัดแล้วก็แต้มมันก็ขึ้นมาถูกไหมแต่ว่าคราวนี้เนี่ยนะครับ มันต้องตัดแต้มตรงนั้นออกทำให้แต้มมันก็จะลงมาอันนี้คืออันที่1ที่ยูเวนตุสแพ้นะก็คือการแพ้คดีกับนาโปลีทำให้เดี๋ยวจะมีการแข่งใหม่ครับซึ่งเดี๋ยวก็รอดูแหละในอนาคตจะแข่งตอนไหนนะครับ แล้วก็เมื่อคืนเนี่ยมีแพ้จริงๆครับก็คือแพ้นัดแรกครับของฤดูกาลนี้ของยูเวนตุสนะครับในเกมเกาโชเซเรียอิตาลีนะครับเมื่อคืนครับยูเวนตุสเนี่ยเปิดบ้าน แพ้ครับให้กับฟิออเรนติน่าครับและแน่นอนว่าคนที่เด่นสุดอีกแล้วครับ ภูมิใจจริงนะครับฟรองก์ริเบรี่ครับก็เป็น Man of the Match ไปเมื่อคืนนี้นะครับ คือต้องบอกว่าเมื่อคืนครับทางด้านของยูเว่นะครับ แพ้ไป 3-0 เลยนะโดยโดนไปก่อนครับตั้งแต่ 3 นาทีแรกจากดูซานบาลาโฮวิชครับนาทีที่ 3 นะก่อนที่จะหนักกว่านั้นครับเพราะว่าทางฝั่งของยูเว่โดนใบแดงครับ ควนกวาดาโดครับไปเปิดปุ่มครับแล้วก็โดนใบแดงไปนาที 17 นะฮะก็แย่ไปนะครับบวกกับอีก 2 ลูกครับมาในครึ่งหลังนะอเล็กซานโดรครับทำเข้าประตูตัวเองนาที 76 แล้วก็ทางด้านของมาตินคาเซเรสครับนาที 81 สุดท้ายครับจบเกมเป็นเกมที่ฟิออเรนติน่าเนี่ยบุกไปเอาชนะยูเว่ไปได้ 3-0 นะครับซึ่ง จบเกมอย่างน้อยๆเนี่ยฟิออก็ขึ้นมาเลยเรียกว่าหนีตกชั้นมาไกลพอสมควรแล้วนะครับเพราะว่า 5 แต้มแล้วตอนนี้ห่างโซนตกชั้นนะครับส่วนฝั่งของยูเวนตุสครับโดนตัดไป 2 รอบก็อยู่ประมาณเนี่ยที่ 4 ประมาณนี้นะครับโอเคนะ ซึ่งหลังเกมทางด้านของอันเดรียปิโลครับ กุนซือของทีมเนี่ยให้สัมภาษณ์นะครับบอกว่า คงจะไม่มีข้อแก้ตัวสำหรับพวกเราเนี่ย พวกเราเริ่มเกมด้วยทัศนคติที่ผิดพลาดและมันก็พาตัวคุณไปสู่สถานการณ์ที่เลวร้ายแบบนี้มันเกิดขึ้นได้ในเกมสุดท้ายก่อนช่วงคริสต์มาสที่เริ่มคิดกันในช่วงวันหยุดแต่พวกเราเฉื่อยชามากและก็ไม่มีสมาธิมันหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยกับความพ่ายแพ้นะครับ นะ ส่วนต่อมาก็จะมีข่าวคราวของปาโปโกเมสนะครับรายงานจากโกเนี่ยบอกว่าตอนนี้เนี่ยล็อกเป้าแล้วเหลือ2ทีมนะตัดทีมอื่นออกซะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเหลือแค่ AC มิลานและก็อินเตอร์มิลานอยู่ที่ว่าเจ้าตัวจะไปที่ไหนครับซึ่งราคาอย่างที่เราอัปเดตไว้คือ10ล้านยูโรนะฮะ ก็เป็นอย่างนี้ก็น่าจะพอเป็นไปได้สำหรับทั้ง2ทีมนะสำหรับทั้ง AC และก็อินเตอร์มิลานแต่อาจจะเป็นอินเตอร์ก็ได้นะอาจจะขายอีริกเซนอะไรเงี้ยแล้วก็เอาปาปูโกเมสไปแทนนะครับ นะส่วนต่อมาเนี่ยเป็นเดฟเวโพคาวครับเมื่อคืนก็มีแข่งขันนะเกมโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ครับ ที่ก็เมื่อคืนแปลกหน่อยเพราะว่าทีมอีกทีมใส่สีเหลืองแทนนะฮะ <laughs> ก็เป็นดอร์ทมุนด์ครับบุกไปเยือนไอทรัคบาชวายนะครับ แล้วก็เป็นดอร์ทมุนด์เนี่ยเอาชนะไปได้ 2-0 จากประตูของมาซูเมลครับนาที 12 แล้วก็ทดเจ็บจากเจดอนซันโชนะครับก็เข้ารอบต่อไปได้นะสำหรับทางด้านของดอร์ทมุนด์นะครับ โอเคข่าวต่อมาก็จะเป็นสเปนบ้างนะฮะก็จะมีอัปเดตถึงเอเดนอาซานะครับ ล่าสุดก็ถือว่าเป็นข่าวดีครับเพราะว่าหายเจ็บแล้วนะครับพร้อมที่จะกลับมาช่วยเรอัลมาดริดอีกครั้งหนึ่งครับในเกมเจอกับกรานาดาในวันพุธนี้นะครับซึ่งถือว่าเป็นเรื่องดีมากคืออย่างน้อยๆก็น่าจะมีชื่อติด ทีมนะครับ24 คนของซีดานนะของมาดริดเนี่ยนะครับในการเข้าไปช่วยอาจจะได้ลงอาจจะไม่ได้ลงตัวจริงอาจจะลงสำรองอะไรเงี้ยนะครับประมาณนั้นนะครับส่วนต่อมาเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งข่าวดีนะวันนี้มาดริดมี2ข่าวดีเลยนะครับ ก็จะเป็นข่าวของดาบิดอาราบาครับกองหลังของบาเยิร์นนะก็รายงานจากมาก้าครับรายงานอัปเดตบอกว่าตอนนี้เนี่ยนะครับราชาชุดขาวเรอัลมาดริดครับใกล้แล้วครับในการที่จะเซ็นสัญญาดาบิดอาราบาเข้าร่วมทีมครับซึ่งตอนในข่าวเนี่ยไม่ได้ระบุอะไรชัดเจนแต่ผมว่าก็น่าจะเป็นการเซ็นฟรีแหละนะครับเซ็นฟรีอาจจะไม่ใช่ช่วงมกราคมเพราะว่ามันอาจจะเปลืองงบประมาณเกินไปหน่อยนะสำหรับอาราบานะครับโอเคนะเพราะว่ารอฟรีมันง่ายกว่าเพราะว่าแบบไปจ่ายก้อนเดียวกับค่าเหนื่อยทีเดียวนะฮะเพราะว่ามาดริดก็ไม่ได้เนี่ยเขามีงบแบ่งเอาไว้ของเขาชัดเจนนะครับ ส่วนต่อมาเนี่ยเป็นเกมลาลิก้าสเปนครับมี2คู่นะเมื่อคืนแน่นอนครับว่าจ่าฝูงยังคงแข็งแกร่งต่อไปนะครับก็จะเป็นทางด้านของแอตมาดริดครับบุกไปเอาชนะเรอัลโซเซดัดไปได้2-0นะครับซึ่งเอาจริงโซเซดัดช่วงหลังเนี่ยโอ้โหแผ่วเยอะนะครับ ตามนั้นนะฮะซึ่งแอตมาดริดได้2ประตูจากทางด้านของเฮอร์เมอร์โซนะครับแล้วก็มาร์กอส ยอเรนเต้นะครับสุดท้ายจบเกมเป็นเกมที่ตราหมีเนี่ยบุกไปชนะโซเซดัดไปได้ 2-0 นะครับ ซึ่งก็ยังคงรั้งจ่าฝูงต่อไปครับมีอยู่ถึง32แต้มนะเป็นทีมแรกในลาลิก้าฤดูกาลนี้ที่ทำแต้มได้ถึง30แต้มนะครับ นะส่วนต่อมาเนี่ยก็เป็นฝั่งของบาร์เซโลนาครับบุกไปเยือนเรอัลบายาโดลิดนะครับ ซึ่งก็เป็นผลงานที่ยอดเยี่ยมของเมสซี่อีกครั้งหนึ่งครับเพราะว่ายิง1จ่าย1นะครับโดยบาร์ซ่าเนี่ยได้ประตูจากเกรมองลองเล่มาร์ตินเบรดเวตแล้วก็ปิดด้วยเลโอเนลเมสซี่นะครับซึ่งประตูนี้สำคัญครับเพราะว่าถือว่าเป็นประตู ประวัติศาสตร์นะครับเพราะว่าทำลายสถิติของ pele นะครับตำนานบราซิลไปแล้วนั่นเองครับก็คือยิงไปที่644ประตูให้กับบาร์ซ่านั่นเองนะครับซึ่งอย่างน้อยๆเนี่ยแม้ว่าจะยังไม่ไปไหนเท่าไหร่แต่ว่าตอนนี้เนี่ย แต้มของบาร์ซ่ามันก็ขึ้นมาแล้วนะอยู่อันดับที่5ครับ แล้วก็แข่งน้อยกว่าโซเซดัด2นัดถ้าแข่ง16นัดเนี่ยผมว่าไม่แน่เนี่ยบาร์ซ่าก็ขึ้นไปอยู่ข้างบนได้เหมือนกันนะครับไปอยู่แดนบนได้เหมือนกันนะ นะแต่อย่างไรก็ตามครับไอ้ทีมที่1อ่ะแอตมาดริดเนี่ยนะครับมันเคี่ยวแล้วตอนนี้เนี่ย ถ้าหากว่านับจริงๆอ่ะถ้าเทียบกับโซเซดัดแล้วก็แข่งน้อยกว่า3นัดนะครับแต่แต้มเยอะกว่าด้วยโอ้โหถ้าเป็นอย่างนี้เนี่ยผมว่าถ้าแอตมาดริดเก็บได้หมดนะผมว่า โอกาสเป็นแชมป์มันก็สูงนะครับตามนี้นะจ๊ะโอเคก็น่าจะประมาณนี้สำหรับข่าวเช้ากรอบเขตโทษนะครับถ้าถูกใจฝากกันคนละ1ไลค์1แชร์ครับ แล้วก็กดติดตามเพื่อไม่พลาดในการอัปเดตข่าวสารกับข่าวเช้ากรอบเขตโทษนะครับสำหรับคลิปนี้ครับผมโดโมและก็ channel กรอบเขตโทษต้องขอลาไปก่อนแล้วครับไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ